ค่ะซึ่งวันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะเป็นวันที่ทางปปช.นั้นได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา จากการที่ปปช.นั้นมีมติเอกฉันท์นะคะว่านายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าววันนี้ 27 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย 2 โมงปปช.กำหนดเอาไว้แต่ว่าภารกิจของนายกรัฐมนตรีนั้นยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือในขณะที่มวลชนกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกวป.นะคะก็บอกว่าจะประกาศปิดล้อมสำนักงานปปช.ไม่มีกำหนดเพื่อกดดันให้กรรมการปปช.ลาออกทั้งคณะทางด้านปปช.ค่ะก็ยังไม่ได้รับการประสานงานจากทางนายกรัฐมนตรีนะคะในการที่จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวค่ะทางด้านนายวิทยาอาคมพิทักษ์นะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็เปิดเผยนะคะว่าปปช.ยังไม่ได้รับการประสานงานจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีโครงการรับจำนำข้าวด้วยตนเองตามกำหนดในวันนี้หรือไม่แต่หากถึงที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีไม่เดินทางมาทางคณะกรรมการปปช.ก็จะประชุมเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบการไต่สวนต่อไปก็คาดว่าในช่วงเดือนมีนาคมจะสามารถสรุปแล้วก็ลงมติชี้มูลความผิดนายกรัฐมนตรีได้หากหลักฐานพยานนั้นข้อเท็จจริงรวบรวมได้แล้วเพียงพอค่ะสำหรับการทำงานของปปช.และข้าราชการก็ยังคงทำงานตามปกติถึงแม้ว่าจะมีการชุมนุมของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือที่เรียกย่อๆว่ากวป.นะคะที่บริเวณหน้าสำนักงานปปช.ที่สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีแต่ว่าจะมีการประเมินสถานการณ์เรื่องของการชุมนุมเป็นระยะระยะด้วยขณะที่นายกรัฐมนตรีเองค่ะเมื่อวานนี้ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาจากทางปปช.ด้วยตนเองหรือไม่แล้วก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงรายอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนะคะทางด้านนายสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองค่ะเลขาธิการกลุ่มกวป.เมื่อวานนี้ก็นำสมาชิกชุมนุมเรียกร้องให้คณะกรรมการปปช.ลาออกจากตำแหน่งโดยไม่มีเงื่อนไขพร้อมประกาศปิดสำนักงานปปช.อย่างไม่มีกำหนดพร้อมประกาศออกหมายจับภาคประชาชนกับนายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เป็นกลางจากความเห็นของกลุ่มกวป.นะคะโดยก่อนหน้านี้กลุ่มกวป.ค่ะได้ใช้โซ่คล้องพร้อมกับล็อกกุญแจห้ามรถยนต์แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าออกสำนักงานปปช.อย่างเด็ดขาดแล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยโจมตีการทำงานของปปช.ตลอดเวลาทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ทำงานอยู่บริเวณใกล้เคียงกับสำนักงานปปช.ก็ได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ของกองสลากนั้นกลับบ้านไปด้วยค่ะ